เหรียญ 5 บาท ซึ่งเป็นเหรียญที่หลายๆ คนนั้นมีเก็บสะสม ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ 5 บาทรุ่นเก่า หรือว่าเหรียญ 5 บาทรุ่นใหม่ วันนี้นะครับ แสงทองส่องทางก็ได้นำเอาเหรียญที่ถือได้ว่าติดอันดับ 1 2 3 เอามาฝากพี่ๆ น้องๆ นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการเก็บสะสมนั่นเองเนาะ หลายๆ ท่านยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราจะเก็บเหรียญปี พ.ศ. ใด ปี พ.ศ. ใดจะมีราคาในอนาคตข้างหน้านะครับ และก็ทางช่องของเราหรือว่านักสะสมท่านอื่นๆ มีความต้องการในการเก็บสะสมหรือว่าแลกเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับ สำหรับเหรียญชนิดราคา 5 บาทรุ่นใหม่ มารับข้อมูลไปพร้อมๆ กับเสียงทองส่องทางนะครับ เราไปที่เหรียญแรกก่อนนะครับ เหรียญชนิดราคา 5 บาทที่เป็นแบบพระเศียรใหญ่ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง เยอะมากเลยทีเดียว สำหรับเหรียญปี พ.ศ. แรกนี้ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับยอดการผลิตของปีอื่นๆ ซึ่งด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองเนาะ ลักษณะของเหรียญนั้น เราจะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะแบบพระเศียรใหญ่ และก็เหรียญนั้นมีขนาดค่อนข้างที่จะบางกว่ารุ่นเก่าๆ นะครับ ลักษณะเก้าเหลี่ยมด้านในเนาะ ก็มีความสวยงามและก็โดดเด่นไปอีกแบบหนึ่ง เหรียญนี้นะครับ วงขอบเป็นเฟืองหยาบโดยรอบ ด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีการบูรณปฏิสังขรณ์มาหลายยุคหลายสมัยด้วยกัน จนมาเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเท่าทุกวันนี้นะครับ ชนิดราคา 5 บาทปีพุทธศักราช 2551 เป็นเหรียญ 5 บาทรุ่นบางที่ติดอันดับ 1 ของชนิดราคา 5 บาทนะครับ ซึ่งปี พ.ศ. 2551 นั้น ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 6 กรัม จำนวนการผลิตเขาผลิตออกมาถึง 6,200,000 25,000 เหรียญนะครับพี่น้อง ส่วนราคาการประเมิน UNC นั้นเขาประเมินเอาไว้ที่ 200 บาทต่อเหรียญนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ในคริสตศักราชนี้ราคาการประเมิน 200 บาท อีกสัก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนาะ นะครับพี่น้อง ใครที่เป็นนักสะสมก็คงจะวางอนาคตเอาไว้อันยาวไกลเนาะ สำหรับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับพี่น้อง เหรียญเหล่านี้อาจจะมีราคาในอีก 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีข้างหน้าไม่มีใครรู้นะครับพี่น้อง เหรียญชนิดราคา 5 บาทรุ่นนี้นะครับ เขาประเมินเอาไว้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง 200 บาทต่อเหรียญ ไปดูอีกปี พ.ศ. หนึ่งนะครับ เหลืออีก 2 ปี พ.ศ. นะพี่น้อง ด้านหน้าก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะเหมือนกันทั้งหมดที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 51 ถึงปี 60 นะครับ ส่วนด้านหลังนะพี่น้อง สวยงามนะครับ เหรียญปี พ.ศ. นี้ถือว่าเป็นเหรียญ 5 บาทที่สวยงาม ถึงแม้ว่าความโดดเด่นจะยังไม่ครึ่งของเหรียญชนิดราคา 5 บาทรุ่นเก่านะครับ ปีพุทธศักราช 2553 เป็นเหรียญติดอันดับ 2 ของชนิดราคา 5 บาทแบบบางนะครับ ซึ่งน่าเก็บสะสมมากเลยทีเดียว ถึงแม้ยอดการผลิตนั้นเขาจะผลิตออกมาถึง 20,403,000 เหรียญก็ตามนะครับ UNC เขาก็ยังประเมินเอาไว้ถึง 150 บาทต่อเหรียญนะพี่น้อง นี่คือปี พ.ศ. หนึ่ง อีกปี พ.ศ. หนึ่งนะพี่น้อง อีกปี พ.ศ. หนึ่งนี้ด้านหน้าก็เป็นเหมือนกันเนาะ วงขอบเหมือนกัน ส่วนด้านหลังไม่มีความแตกต่างนะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไร เราจะหาความพิเศษกับเหรียญชนิดราคา 5 บาท หรือว่าเหรียญเล็กๆ นี้ค่อนข้างที่จะยากพอได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือเหรียญของปีพุทธศักราช 2552 นะครับ เป็นเหรียญติดอันดับความหายากเหรียญหนึ่งนะครับ อีกปี พ.ศ. หนึ่ง ถึงแม้นะครับพี่น้อง ถึงแม้เขาจะผลิตออกมาถึง 308 ล้านนะครับ 308,283,000 เหรียญก็ตามนะครับ UNC เขาก็ยังประเมินเอาไว้ถึง 100 บาทต่อเหรียญ ให้เราได้เก็บสะสมกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเหรียญเหล่านี้ ส่วนทางช่องของเรานะครับ ความต้องการนั้น 2 ปี พ.ศ. นะครับ ก็จะเป็นปี 51 และก็ปี พ.ศ. 2553 นั่นเองเนาะ ส่วนราคานั้นก็อยู่ในราคาเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ถึงแม้ราคาจะไม่สูงไม่โดดเด่น แต่ก็ยังถือว่ามากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่มีความต้องการอยากจะแลกเปลี่ยนหรือว่าแบ่งปันให้กับทางช่องของเราก็สามารถพูดคุยทักถามมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนที่เราลงไว้ให้ในคลิปวิดีโอต่างๆ นะครับพี่น้อง นี่ก็คือเหรียญชนิดราคา 5 บาทที่ติดอันดับ 1 2 และ 3 ของเหรียญรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะเอาเหรียญชนิดราคาใดเอามาฝากพี่ๆ น้องๆ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่